สวัสดีครับนะวันนี้เราจะมาสุ่มแบนเนอร์กันแล้วตอนที่สี่นะครับ แบนเนอร์ใหม่นะครับ <coughs> มีตัว ไอตัวเนี่ย Blessing Palm นะแล้วก็บอสเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ Alice เป็นตัวเก่าทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับว่า แล้วใครเทมันนะเออรับรับรับ Exorcist เหรอ อุ้ยขอโทษทีมีตรงเยอะอะแต่ว่ามีแบบเจ็ดดาวเออหกดาว รับห้าดาวละกัน น่าจะได้บูไม่มีอีบูนะ มา ห้าสิบครั้งแรกจะได้ตัวอะไรดีๆไหมอย่างน้อยก็ขอห้าดาวสักตัวเหอะ สุ่มประมาณสี่รอบนะฮะ โอ้โหโคตรแหลกเลย แบบแหลกๆนี่แหละ ผมไม่ทองงั้นก็ข้ามเลย กิน กินยะ ต้องไปเก็บตังค์ใหม่ละ จุอ่า โค้ดใหม่ก็คือ July February Update นะฮะ น่าจะเออจริงๆน่าจะไปเขียนว่า The Real Update แต่เขาเขียนว่า The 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 Real Update เพราะมันคืออัปเดตจริงๆ จริงเหรอ ไม่ได้โกหกใช่ไหมครับฟุตตี้ ไอคีบี ปุ้ง ปุ้งอีกแล้วเหรอ ฟังไม่ทองอีกแล้วอ่ะฟังไม่ทองอ่ะ ไม่อ่ะ เกมไม่เอาอย่างนี้ดิ YouTube ต่อดีกว่า จ่ายเลยใส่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 ใส่ ใส่เลยใส่อันนั้นเลย มารอบสุดท้ายฮะรอเล่นไม่ใช่รอบสุดท้ายหรอก ยังมีตั้งรอบนึงเลย ก็โหสวัสดีทุกคนนะครับ ขอ เออ เออ จะเบื่อเออปล่อยปล่อยแล้วมัน ข้าวข้าวเลย ขอ สักตัวเหอะ เออ ง่ายจริงดิ มา รอบสุดท้ายแบบของจริงแบบของจริงจังละ จึก โอ้ หมดหวังฮะ หมดหวังตั้งแต่ที่ไอออกเป็นตัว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 แบบสี่ดาวแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ส่วนสรุปก็คือเกลือเหมือนเดิมฮะ รออัปเดตใหญ่สุดฮะ สุ่มผืออะไรเนี่ย ดู YouTube ต่อดีกว่า <laughs> เอาล่ะสำหรับวันนี้ครับ ผลสรุปก็คือเกลือครับ เอ้ยผมผมผมเอาเพชรเอาเพชร stardust ไปสุ่มเพื่อ ไปละบาย เอาไม่ใช่นี่